9 ปีที่รอคอยช่อง 3 วางตัวณเดชน์เล่นละครคู่กับนางเอกซุปตาคนนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนละครเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับซุปตาณเดชน์ คุกิมิยะ และนางเอกสาวคนสวยคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมสิริ โดยทั้งสองคนนั้นได้เล่นคู่กันครั้งแรกในเรื่องแรงปรารถนา และในปี 2022 แฟนๆ ละครก็จะได้รับชมลายกินรีที่ณเดชน์เล่นประกบคู่กับหวานใจญาญ่า อุรัสยา ด้านสาวคิมเบอร์ลี่นั้นก็มีละครฟอร์มยักษ์คู่กับมาริโอ เมาเรอร์กับละครหมอหลวง และล่าสุดก็มีข่าวแววๆมาว่ามีการวางตัวณเดชน์คิมในละครเรื่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จะเป็นเรื่องอะไรต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ แฟนๆ ละครเตรียมตั้งตารอได้เลยล่ะค่ะ ถ้าทราบว่าเล่นละครเรื่องไหนจะรีบนำมาแจ้งนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ